มานานเลย
ก็เป็นครั้งแรกที่มาเยี่ยมอะค่ะ ก็เลย
อยากใช้เวลา
อยากใช้เวลา อยากให้กำลังใจ
ให้กำลังใจครอบครัวพี่ปอว่าทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็พี่ปอก็เห็นกันมาอยู่นานๆเป็นพี่สนิทก็เลยแบบอยากใช้เวลานาน
เข้าไปสวดมนต์
ๆ
ไม่ได้เข้าไปสวดมนต์แต่ว่าก็
คือเข้าไป ใช้เวลามากกว่า
เข้าไปนั่งคุยกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ญาติๆพี่ปอมากกว่า
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาในการให้กำลังใจค่อนข้างนานพอสมควร
ใช
ก็ใช่ค่ะ
่
คุณพ่อคุณแม่มีปรับทุกข์อะไรกับจ๊ะบ้างไหมครับ
คุณพ่อคุณแม่ยิ้มแย้มนะคะ กำลังใจดีมาก แล้วก็ทุกคนก็พร้อมจะสู้ค่ะ
เราให้กำลังใจอะไรคุณพ่อคุณแม่บ้างคะ
ก็
ก็จริงๆเราให้กำลังใจมากกว่าเพราะว่าจริงๆตอนเนี้ยเราอยากจะบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าทุกคนเป็นห่วงพี่ปอเราก็รักพี่ปอมากไม่เป็นไรนะยังไงพี่ปอก็ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้สู้ๆเนาะ
มีโอกาสได้เข้าไปเห็นพี่ปอบ้างไหม
ไม่ค่ะคือพี่ปออยู่ในห้อง CCU เนาะ
มัน เซนซิทิฟ
ก็เป็นห้องที่ต้องปลอดเชื้อจริงๆ ก็มันก็ไม่ควรจะมีคนนอกเข้าไปค่ะ
บอกอะไรเขาไหมคะว่าตื่นขึ้นมาได้แล้วอย่างที่เราบอก
ก็รอเนาะ ทุกคนรออยู่อะค่ะ
ใช่ทุกคนรอใช่ค่ะ
รอให้เขาตื่นขึ้นมาเป็นเหมือนเดิม
ก็ตอนนี้ก็ใช้เวลาแล้วก็รอผลจากคุณหมออะไรอย่างเงี้ยก็คอยอัปเดตจากคุณหมอที่เหลือก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจพี่ปอไม่ว่าพี่ๆนักข่าวหรือว่าทุกคนที่ทราบข่าวอะไรอย่างเงี้ยแพงว่าพี่ปออยากได้กำลังใจ
ใช่ค่ะ
ให้ลุกขึ้นมา
ในส่วนจ๊ะเองเล่นละครกับพี่ปอมาหลายเรื่องมากส่วนตัวเรารู้สึก
ผูกพัน
ช็อกขนาดไหน
มันก็ตกใจอยู่แล้วค่ะ ถ้าใจหายเนาะ พอรู้จักพี่ปอมาเขาเป็นคนแข็งแรงมากอะ แล้วก็ไม่เคยเห็นเขาเจ็บป่วยอะไรอะ เป็นครั้งนี้พอมาเป็นแล้วก็เป็นเยอะเลย ก็รู้สึกอะค่ะ
อย่างคุยกันล่าสุดมีโอกาสได้คุยกันตอนไหนบ้างไหมครับ
ก็เรื่อยๆนะคะ ก็แบบอัปเดตชีวิตกันเรื่อยๆมากกว่า
มีไปบนบานศาลกล่าวอะไรให้พี่ปอบ้างไหมฮะ
สวดมนต์มากกว่า แบบในช่องเราจะมีการแชร์กันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะแชร์บทสวดอะไรบทสวดดีๆเราก็อยากจะแบบเหมือนช่วยสวดให้แล้วก็มีแบบทำบุญแบบเผื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เขา
แชร์บทสวด <chuckles> สวดให้อะค่ะ ใช่ค่ะใส่บาตรให้
ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ